ช่วงนี้ฟังบทเพลงของอาพรศักดิ์สองแสงฮะผมก็รำลึกถึงอาพรศักดิ์สองแสงฮะ ก็จากเราไปก็ ไม่นานนะฮะ ฟังบทเพลงหนุ่มนานครพนมนะผม เพิ่งหัดร้องนะฮะ
เสียขาดจงป้องแจงแปง ตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสาม ป่านนี้ยังไม่เห็นหน้าที่ยังอุตส่าห์เฝ้าติดเฝ้าตาม เห็นใคร พี่ก็ไต่ถามได้ข่าวคนงามไปอยู่อยุธยา จากสกลเมืองหนองหานลมจากนครพนมมิได้เพ นาถึงพระธาตุที่เคยได้บูชา จากอีสานบ้านมาเจ้าลืมสัญญาเฮาเคยเว้ากันอยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทร์เจ้าจากที่ไปหลายวัน เมื่อไรจอมควันจะหวนกลับมา เสื้อขาดสวอแสแวหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนา เดี๋ยวนี้ฝนตกเนืองนองที่ตามหาน้องจนทั่วทารา กลับบ้านเฮาเธอแดงจ้า จงกลับคืนมาเมืองนครพนม
ก็ขอบคุณมากนะฮะก็ผ่านไป